ทั่วราชอาณาจักรนะ อันนี้หนึ่งนะฮะ อันที่สองออกนอกเคหสถานภายในเวลาสี่ทุ่มถึงตีห้า เริ่มตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภาคมนะครับ แล้วก็มีเว้นแต่ เพราะฉะนั้นวันแรกๆเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้บางคน ก็คิดว่านครพนมไม่ได้ประกาศเพราะว่ามีไลน์ออกไปว่า
ครับท่านผู้ชมครับบรรดาพี่น้องอาจจะสงสัยในเรื่องของการออกนอกเคหสถาน
นครพนมยกเว้นนะครับ จริงๆไม่ยกเว้นนะครับ
บ้านเรือนครับในช่วงของการประกาศเคอร์ฟิวคือตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มนั้นครับในเรื่องนี้ครับทางท่านอดิศักดิ์เทพมาน
ถึงวันที่สอง เราก็เลยประชุมกันที่จะ ออก ทั้งชี้แจงตั้งด่าน
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมของเราได้ชี้แจงเพิ่มเติม
ทำความเข้าใจกันว่า จังหวัดนครพนมก็เป็นจังหวัดที่
นะครับเพื่อบรรดาพี่น้องจะได้
ประกาศเพราะว่าประกาศทั่วราชอาณาจักร
รับข้อมูลข่าวสาร ที่ถูกต้องเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัตินะครับ
เพราะฉะนั้นสี่ทุ่มถึงตีห้าตอนนี้ก็คงจะรับรู้กันไปทั่วแล้วนะครับว่าต้องปฏิบัติเหมือนกัน ข้อยกเว้นเนี่ยครับที่อยากจะให้พวกเราได้ช่วยกัน ว่า เขาจะยกเว้นให้กับผู้ที่จะเดินทางเข้าออกประเทศ หมายความว่าคนที่จะไปขึ้นเครื่องเครื่องมันออกตีหนึ่ง ไปยุโรปไปอเมริกาเนี่ย มันก็ต้องยกเว้นไม่งั้นตกเครื่องนะฮะอาจจะเลยสี่ทุ่มไปบ้างในสำหรับกรณีกรุงเทพ กรณีของเราก็จะมีนะครับเรามีด่านพรมแดน ก็ถ้าเกิดมีเหตุผลก็จะเป็นในกรณีข้อที่หนึ่งที่เขาวงเล็บไว้คือผู้ที่จะเดินทางเข้าออกประเทศนะครับ ก็ยกเว้นได้ ข้อที่สอง เจ้าหน้าที่หรือพนักงานที่ต้องปฏิบัติงานหรือทำงานในสถานที่ประกอบการ ที่ต้องปฏิบัติงานหรือห่วงเวลาหรือเป็นผลัด อาทิโรงงานอุตสาหกรรม โรงพยาบาลธุรกิจการบิน กลุ่มข้อนี้ก็ยกเว้นได้ในวงเล็บสองนะครับ เรามีโรงงานอุตสาหกรรมอยู่โรงหนึ่งที่ เลิกสี่ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวต้อง ฝากเจ้าของพื้นที่นะครับช่วยดู ทำขอยกเว้นได้นะครับที่ทำยังไงเดี๋ยวจะเรียนให้ทราบ อันที่สามคือการเดินทางขนส่งสินค้าของกิจการห้องเย็น พวกรถส่ง ของแช่ ผลไม้หรือ นะครับการนำเข้าส่งออกสินค้าที่มีอายุจำกัด นะครับ และอาจเกิดเสียหายนะครับ พวกนี้จำเป็นต้องไปเดินทางไป ก็ได้รับการยกเว้นนะครับ วงเล็บสี่ผู้มีกิจธุระจำเป็นเช่นผู้ป่วยที่จะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับมนุษยธรรมนะครับ เช่น หน่วย อี เอ็ม เอส รถปฐมพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน คนป่วยก็ยกเว้นได้ ผู้ที่มีกิจธุระจำเป็นอื่นๆนะครับจำเป็นอื่นๆเพราะฉะนั้นความจำเป็นก็มีเหตุผลที่ขอได้ ให้ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ทหารในเขตพื้นที่นั้นๆก็ขอเรียนว่าทางจังหวัดทหารบกก็ได้ประชุมร่วมกับจังหวัดและนายอำเภอทุกอำเภอ แล้วว่าจะให้ นายอำเภอเป็นศูนย์กลางในการรับคำร้องใบขออนุญาตออกนอกสถานที่ มีขึ้นจอไหมครับ มีใบขออนุญาตออกนอกสถานที่อยู่นะครับ กรณีเดินทางเป็นหมู่คณะตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป หรือจะเดินทางเป็นบุครายบุคคลคนเดียวสองคนในห้วงเวลาห่วงห้าม ทั้งสองเวลาเนี่ยใบขออนุญาตออกนอกสถานที่เนี่ยนะครับ วันนี้จึงต้องขอให้ ทางท่านในอำเภอ นะจัดคนเตรียม นะครับ รับเรื่องราวเหล่านี้ประชุมชี้แจงให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้รับทราบแล้วก็ให้ประชาชนได้รู้ว่า ไม่ใช่จะห้ามกันจน เคร่งครัดนะครับสามารถที่จะขออนุญาตออกนอกสถานที่ได้ ถ้าเดินทางไปหมู่คณะอย่าง จะไป พาครอบครัวไป นะครับเช่ารถตู้ไปเที่ยวชายทะเล ก็ทำหนังสือนะครับ ทำคำร้องเลยครับใบเดียว ให้ท่านนายอำเภอส่งแฟกซ์ไปที่จตบ นะครับ รองผบท่าน พันเอกดรอัดนี่ก็จะเป็นผู้อนุมัติ แล้วก็แฟกซ์กลับมาให้นายอำเภอ ไม่เกินห้านาที ทันทีที่รับแฟกซ์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่ จะต้องนายอำเภอจะต้องตั้ง โต๊ะเจ้าหน้าที่เตรียมการรองรับการบริการ นะครับทั้งเรื่องการประชาสัมพันธ์และการบริการในเรื่องเหล่านี้ไว้นะครับผมขออนุญาตเสริมในช่วงนี้ นะครับ รวมถึงเรื่อง แบบฟอร์มการขออนุมัติจัดประชุมสัมมนา มีหลายหน่วยงานที่มีแผนงานโครงการที่จะนะครับ จัดการประชุมสัมมนาการจัดการประชุมสัมมนาเหมือนวันนี้ เกินห้าคนไหม ก็ไม่ได้เรื่องยากจะฝึกอบรมซ้อมแผน ของปภจะซ้อมแผนวันศุกร์ที่โรงเรียนนพว ก็เขียนกระดาษใบเดียวนะครับ ก็ส่งมาที่จตบนะครับ จังหวัดก็จะมีศูนย์ประชาสัมพันธ์และบริการประชาชน นะครับ อยู่ที่ ห้อง ปกครองจังหวัด ห้องป้องกันจังหวัด เพื่อที่จะช่วยประสานงานเรื่องนี้ให้ ส่วนราชการต่างๆถ้าเกิดท่านมีแผนงานที่จะต้องจัดประชุมสัมมนานะอย่าได้กังวลทำงานตามปกติ เพียงแต่ว่าเขียนแผนงานโครงการมานะครับ